อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ เจอกันยามเช้าๆค่ะ วันนี้ตีห้าค่ะป้าบัวก็ ทำคลิปแต่เช้าเพราะว่าจะรีบอาบน้ำเนาะ อาบน้ำแต่งตัวไปหาหมอค่ะ ไปเจาะเลือด เจาะเลือดรับยาเหมือนเดิมค่ะ สองเดือนเจอกับคุณหมอหนึ่งครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าบัวก็ทำคลิปวันต่อวันค่ะ วันหนึ่งทำสองคลิปก็ปล่อยสองคลิปทำสามคลิปก็ปล่อยสามคลิป เช้ามาไม่ได้ทำกับข้าวอะไรเพราะไปซื้อเขาแล้วก็ จะมาทำคลิปแล้วก็จะไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำแล้วก็ จะไปแล้วค่ะ ไปหาคุณหมอแล้วค่ะ มาชมพืชผักก่อนนะคะ ค่อยไปค่ะ นี่ เขียวสร้อย เมื่อวานนี้ป้าบัวเอากวางตุ้งมา แต้มแซมไว้ค่ะนี่ ถ้าเราเอาต้นใหญ่แบบนี้มามาแต้มนะ มันจะติดเร็วโตเร็วค่ะ นี่ อากาศมันเย็น แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม พอตอนบ่ายมาเนี่ย อันนี้ก็บังแดดเนาะ <laughs> บังแดด ทำให้ไม่เจอแดดแรง มากเนี่ยค่ะ ถ้าเจออะไรแบบนี้ก็ถอน เรามาดูผักบ่อยๆนี่ก็ มีอะไรเราก็ถ้าว่ามัน ตายมันเน่าเนาะก็ถอนมาปลูกใหม่ เนี่ยค่ะ สองสามวันก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นพืชอายุสั้นจะงามเร็วจะโตเร็วค่ะ นี่ อันนี้ก็ตั้งแบบนี้ละ สดชื่นค่ะ แก้เหงาได้ พองามมาก็อิ่มท้อง <laughs> อิ่มท้อง อ่าป้าบัวเปิดอันนี้เปล่า เปิดไฟ อันนี้ อันนี้ก็โตวันโตคืนค่ะ นี่ ลดไปแล้วนะคะ นี่ตื่นมาก็ลดเป็นน้ำไปแล้ว นี่ค่ะ ตีห้าตีห้า ตีห้าแล้วค่ะ ตำส้ม คะน้าก็โตวันโตคืนค่ะ นี่ คะน้า คะน้าเห็ดหอม นี่ค่ะ วัชพืชหรือต้นอย่างอื่นเราไม่เอาก็ถอนค่ะ เข้ามาในถอน อันนี้เป็นคาวตองค่ะ นี่ ขึ้นในนี้ นี่ค่ะ ดู หญ้า สวนหย่อมป้าบัว พอย้ายมาไว้ตรงนี้มันร่มเนาะ แล้วก็รดน้ำดูชุ่ม ชุ่มชื้น อืม มาดูผักชีใบเลื่อย เนี่ยค่ะ เอาใบมะม่วงกบ แล้วก็รดน้ำ สวยไหมคะ เศรษฐีเรือนทอง สวยนะป้าบัวชอบดู อนุรักษ์ไว้ค่ะ นี่ สวยงาม ใบมะม่วงร่วง ความสุขของคนปลูกผัก ปลูกแล้วก็ทำคลิป เดินชมเดินดูอยู่อย่างนี้แหละค่ะ มาดู มาดูขึ้นช่าย อู้ย ขึ้นดีดี ดู ขึ้นดีมาก ขึ้นช่าย นี่ ผักหอมป้อม หอมป้อม ชมกันทุกวัน ผักชีลาวขึ้นห่างนิดนึง ชีลาว น้องดาวบอกว่าชอบ น้องดาวบ้านสวน ชอบชมแล้วไม่เบื่อ มาชมกันทุกวัน <laughs> ชมกันทุกวัน ดูผักขี้หูด ผักขี้หูดก็โตวันโตคืน เพื่อนๆหลายคนก็บอกไม่รู้จักไม่เคยกิน นี่ ผักสะระเน่ เอาดินใส่ตรงนี้ ก็มีสารอาหารดู งามงาม ป้าบัวยกมาตากแดดเต็มวัน เขาชอบแดด ดู แขกแดงป้าบัวน้องดาวดู นี่ เริ่มจะกินได้แล้วนะคะนี่ ปลูกไว้ก็เก็บกินได้แล้ว นี่ วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ ผักกวางตุ้งเนี่ยค่ะ กระถางอันนู้นใส่เศษอาหารใส่ดินใส่อะไรไว้หมักไว้ แต่ต้องคุมค่ะ เพราะแมงวันมันตอม จ้าป้าบัวก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ